อันนี้ก็อย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะเราหรอกพระพุทธเจ้าก็เหมือนกันแหละ ท่านไม่คลอดเป็นพระพุทธเจ้ามาทีเดียวหรอก ท่านก็เป็นปุถุชนคนหนาเหมือนกันกับเรา เป็นปุถุชนคนหนาเหมือนกันกับเรา แต่ท่านเป็นผู้มีปัญญา ว่า มันมีเหตุผล มนุษย์สัตว์ทั้งหลายในโลกมันมีเหตุผล มันมีมืด มันก็มีสว่าง มันมีร้อนมันก็มีเย็น มันมีสุขมันก็มีทุกข์ แล้วมันมีเกิดแล้วมันก็มีตาย ท่านก็คิดไปว่า สิ่งที่ไม่เกิดนั้น มันก็ไม่ตาย จะมีหรือไม่ เนี่ย แต่เนี่ยมีเกิดแล้วก็มีตาย มันมีแล้ว สิ่งที่เรามันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่ตายก็คงมีเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นคู่กัน ท่านคิดได้เท่านี้ ท่านยังไม่ตัดกิเลสอะไรอะไรมากมายมีความเห็นตอนนี้ ลองดูตอนนั้น เราทุกวันเนี่ยคิดว่าเรายังมีกิเลสอยู่ อย่างนั้นก็คิดว่า อย่างนั้นก็จำเป็นว่าเราหมดกิเลสกันที่เราจึงจะมาปฏิบัติ ถ้าพูดอย่างนั้นเราต้องหมดกิเลสกัน เราจึงจะมาปฏิบัติ แล้วก็ถ้าคิดอย่างนั้นก็คงเป็นอย่างนั้นนะ นี่ อันนี้เนี่ยคือเราคิดผิดไป ว่าก็ผมยังมีกิเลสอยู่ มีกิเลสอยู่นั่นแหละคือเรียกว่ามันมีปัญหาอยู่ เรายังไม่หมดปัญหาเรียกว่าปัญหายังมีอยู่ ถ้ามีปัญหามันก็มีเฉลย ทีนี้เราคิดว่า ปัญหาเรามีอยู่เฉลยไม่มี เช่นเราเป็นนักเรียนเนี่ยไปเรียนหนังสือไปสอบหนังสือ เขาออกปัญหามาเรียกว่าไอ้คนที่โง่ มันก็เรียกว่าไม่มีทางที่จะแก้ปัญหานั้น แต่ความจริงนั้นปัญหานั้น มันมีเฉลยอยู่ทุกข้อ ไม่ใช่มีปัญหาเปล่าๆไอ้ที่คนไม่มีปัญญาก็เรียกว่าไม่มีทางแล้ว ไม่มีทางจะแก้ปัญหานี้แล้วก็ อันนี้ก็เพราะว่าเราไม่มีปัญญา แท้ที่จริงก็เมื่อมีปัญหาก็ต้องมีเฉลย ปัญหาที่เขาถามเรามาทุกข้อก็ต้องมีเฉลยทุกข้อ เป็นแต่ว่าปัญญาเราไม่มีก็นึกว่าเฉลยไม่มีเราแก้ปัญหาไม่ได้ อันนี้ก็เพราะเรามีไม่มีปัญญาต่างหากล่ะ แต่เขาที่มีปัญญาแล้วก็เรียกว่า เขาดูปัญหาแล้วเขาแก้ได้เฉลยของเขามีคนมีปัญญาอันนี้ก็เหมือนกันกันนะ ก็นึกว่าผมยังมีกิเลสอยู่ก็นึกว่าหมดปัญหาแล้ว แก้ไม่ได้ <laughs> ตายแล้วไอ้นั่นเลย เนี่ยมันก็เป็นอยู่แบบนี้เราก็ต้องมาวิจัยต้องมาพิจารณา นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงคุณของท่านสิ พระพุทธเจ้าเราท่านคิดยังไงกันมีร้อนก็ต้องมีเย็น มีเย็นแล้วก็มีร้อนมีมืดแล้วก็มีสว่าง มีสว่างแล้วก็มีมืดมีเกิดแล้วก็ต้องมีตาย มีตายต้องมีเกิด ไอ้สิ่งที่ไม่เกิดไม่ตายมีหรือไม่หนอ คงจะมีเป็นแน่เท่านี้ เดือดทำมันเยอะนี่ราหุลพิมพายังเต็มบ้านอยู่เลย ทรัพย์สมบัติยังเต็มบ้านพอแต่ท่านรู้สึกอย่างนี้เท่านั้นท่านก็มาพิจารณา ดำเนินการพิจารณาไปเรื่อยๆนี่เห็นว่า ในทางฆราวาสนี้มันเป็นที่คับแคบมาก จะมีราชมากจะมียศมากจะมีสมบัติพัสถานมาก ก็จริงหาความสงบไม่ได้ ลำบาก โลกเป็นที่คับแคบ เหลือเกิน อย่างนั้นออก บรรพชาอุปสมบทเป็นพระ จึงจะสมควรค้นคว้าหาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ ถ้าเราจะจมอยู่ในฆราวาสนี้ จะค้นคว้าหาธรรมะข้อนี้ได้ยาก เพราะว่าเป็นของละเอียด สุขุมมาก ท่านก็จึงออกบวชเนี่ย ตั้งใจปฏิบัติ ที่ท่านออกปฏิบัตินั้นท่านไม่รักลูกหรือ ท่านไม่รักเมียหรือ ท่านไม่สงสารอะไรอะไรหรือ นะ ก็ที่ท่านออกไปบวชนั้นเนี่ยท่านว่าสงสารลูกสงสารเมีย รักทรัพย์สมบัติทั้งหลาย แต่มนุษย์ทั้งหลายเห็นว่า ดีกออกไปจาก ครอบครัวฆราวาสตัดช่องน้อยเฉพาะตัวไปผู้เดียว อย่างนี้ในความจริงท่านไม่คิดอย่างนั้น ท่านคิดเป็นคนละอย่างกับปุถุชนเรา ท่านคิดแต่น้อยท่านก็ทำมัน ท่านทำเท่านั้น ถ้าเราจะไปคิดอย่างนั้นก็หมดทาง เราก็เป็นคนหมดหนทางนะมั้ง ในความจำเป็นเราต้องพิจารณา เช่นว่าเราเกิดมาครั้งแรกมันก็ยังเล็ก เราไม่โตอย่างนี้ เมื่อเราโตอย่างนี้เหตุมาจากความเล็ก มันถึงโตได้อย่างนี้มันต้องมีเหตุอย่างนั้น อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ไอ้ความดีทั้งหลายนั้นมันก็ ความผิดตกข้องทั้งหลายนั้นมันมีโอกาสที่จะต้องทำได้ทุกคน เรามีสิทธิ์ทุกคนที่จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นได้เหมือนกัน การทำสตินี้มันก็ เรียกว่าให้ทำจิตให้มันมีผู้รู้เป็นผู้รู้อยู่เสมอ จะทำยังไงถึงจะรู้อยู่ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะ คล้ายๆกับเรามีบริเวณหนึ่งขนาดกว้างในเราจะ3 เมตรอย่างเงี้ย เราจะไปนั่งอยู่ในนั้นนะ เราจะเอางูเห่าสักตัวใหญ่ๆเอาไปขังอย่างนี้เราก็นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย นะ มันจะเป็นยังไงจิตเรานะให้มันเรื่อย เรานั่งอย่างนี้นะ ไอ้ความระแวงระวังของเราก็คืองูเห่านั้นเป็นอสรพิษ เราจะเสืออยู่ไม่ได้ เมื่อเราดูปีกมันเลยมัน เนี่ย มันเป็นอย่างนี้ฉะนั้นเราก็ไม่ยอมจะนอนกัน ไม่ยอมจะง่วงกัน เพราะอะไร เพราะกลัวงูเห่าตัวนั้นน่ะมันเลื้อยรอบๆเราอยู่ ถ้ารู้จักอย่างนั้นไอ้ความรู้ของเรามันก็ ชัดเจนขึ้นมารู้รอบอยู่ ในเรื่องทั้งหลายต่างๆเกิดขึ้นมา เรื่องแก้ปัญหานั้นมันก็มี หลายอย่างแต่ที่สุดของปัญหามันก็มี ถ้าเราแก้มันไม่หายแล้วก็แก้ให้มันสุดมุมมันเท่านั้น เดี๋ยวมันจำเป็นจะทำไง ถ้าหากว่ามันไม่ถึงที่จะต้องตายเราต้องแก้ให้มันได้ให้มันหลุดไป ถ้ามันถึงที่สุดมันได้ยิงกับตัดสินให้มันตายเท่านั้นเนาะ เท่านั้นแหละ ที่แก้ที่สุดมันก็ต้องแก้อย่างนี้ เช่นว่ามันไปที่ไหนก็ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้แล้วจะดิ้นรนยังไงก็ไม่ได้แล้ว จะเป็นยังไงก็หนีไม่ได้แล้วก็ตัดสินตายนี่ที่สุดของมันนะ นี่นะที่สุดของมันก็ปล่อยมันนะว่าเรามันก็ ถึงที่สุดมาแล้วไม่มีที่แก้ไขแล้วอย่างนี้ว่า เราป่วยหนัก เข้าโรงพยาบาล ยาก็ช่วยไม่ได้หมอก็ช่วยไม่ได้ เราเป็นคนป่วยเขาก็บอกว่าหมอว่าช่วยเธอไม่ได้แล้ว ยาก็ช่วยไม่ได้แล้วจะทำยังไง เมื่อเขาทำอะไรทำไง เขาว่าอย่างนั้น สุดวิสัยแล้ว หมอก็สุดวิสัยใส่แล้วยาก็สุดวิสัยแล้วจะทำไง เราเป็นคนไข้เราจะทำไงเราจะร้องไห้หรือจะทำไง นี่ ที่ตรงนี้แหละถ้าหากว่าเรามีปัญญาไม่ต้องร้องไห้มันเลย มันถึงคราวมันแล้วมันถึงสมัยมันแล้ว มันถึงที่สุดมันแล้ว เหมือนขว้างก้อนดินขึ้นบนอากาศ มันขึ้นไปขึ้นไปแล้ว ถึงคราวมันลงมันก็ถอยลงคุบถึงดินเนี่ย มันหมดวิสัยแล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสปล่อยตรงนี้ นี่ถึงคราวที่สุดมันแล้วนะ ทีนี้ก่อนเราเป็นไข้เราจะเข้าโรงพยาบาล เราก็จะมีความรู้สึกว่า ทุกคนเขาจะเอามันหายให้มันหาย ให้หายด้วย เอาไม่ตายเท่านั้นแหละกลับให้มันหาย เรื่องไม่หายและไม่ตายมันไม่เอาทุกคน นะไม่เอาทุกคนแต่ว่ามันก็ได้ มันก็ได้อย่างนี้มันอยู่เป็นพื้นของมันอยู่อย่างนี้ เราต้องคิดว่าถ้าเราเป็นโรคชนิดหนึ่งเอาไปโรงพยาบาลมาเราก็นึกให้มันได้ว่า ยาแก้ตายก็ไม่มี หมอรักษาไม่ให้ตายก็ไม่มีแต่ถึงคราวมันแล้วดังนั้นเราตกลงในใจเราว่า ตายก็เอาไม่ตายก็เอาหายก็เอาไม่หายก็เอา นี่ ถูกต้อง ถ้าว่าเราเอาหายอย่างเดียวเราเอาไม่ตายอย่างเดียวถ้าว่ามันไม่หายเราก็ทุกข์กันเลย นี่ที่มันถูกต้องอย่างนี้มันแก้ไม่ได้อันนี้แบบหนึ่งนะ แบบหนึ่งเราเป็นไข้มาเราช่างมันเถอะสังขารมันจะตายอยู่แล้วล่ะอันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันนะ ไม่ต้องรักษามันแล้วนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต้องไปรักษามันท่านจะเป็นคนประมาท อย่าประมาทในสังขารนี้ เมื่อสังขารนี้มีอยู่ ถ้าเรามีปัญญาก็ใช้สังขารอันนี้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเรามากที่สุด ให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนชาติศาสนาดีที่สุด ถ้าว่าชีวิตนี้ไม่มีแล้วเป็นต้นมันก็จบลงแค่นี้ อันนี้ในแง่ที่เป็นประโยชน์ นี่ ดังนั้นเราก็ต้องรักษาสังขารนี้ไปก่อน อย่างแก้วใบนี้ มันจะแตกอยู่แล้ว ต่อไปมันต้องแตกภาชนะนี่ไม่หยุดทำแตก ทำไมไม่ที่จะเพราะว่ามันไม่เที่ยงบังคับอยู่ ไอ้ความไม่เที่ยงบังคับอยู่แล้วมันจะต้องแตกข้างหน้าไม่ช้าก็ต้องเร็ว เราจะทำยังไงปฏิบัติต่อแก้วใบนี้เราจะต้องทำยังไงเราจะเห็นแก้วใบนี้รักษามันก็แตกเลยรักษามันก็แตกปล่อยมันทิ้งแค่ลูก ไม่ต้องเก็บมันให้ดีหรอกมันจะแตกอยู่แล้วล่ะ อย่างนี้มันจะดีไหม ถ้าคิดไปในแง่นี้มันก็ไม่ค่อยดีเพราะเราประมาท ถ้าแก้วใบนี้มันมีอยู่เราก็ได้ใช้มันนานแต่รักษาไปนานก็ได้ใช้นาน แต่ทั้งเราที่รู้ว่าแก้วใบนี้มันจะแตกอยู่ข้างหน้าแล้วก็ต้องเก็บมันไว้ให้ดี ใช้มันแล้วก็เช็ดให้มันสะอาด ลูกเจ็บก็บอกว่าลูกระวังนะแก้วใบนี้จะแตกนะเก็บให้ดีนะลูกนะ ต้องกำชับไปเรื่อยๆอย่างนี้ ทำไมก็เพราะเห็นว่าแก้วใบนี้มันจะแตกเป็นอยู่ ไม่ใช่ว่าลูกเอาทิ้งที่ไหนก็ทิ้งเพราะมันจะแตกอยู่แล้วล่ะอย่ารักษามันเลย อย่างนี้ก็ไม่ใช่คนรู้จักธรรมะ ไม่ใช่คนมีปัญญา จะต้องให้ลูกให้คนใช้ให้ประคับประคองรักษาแก้วใบนี้ถ้วยใบนี้จานใบนี้ หม้อใบนี้ไว้ให้ดี ถ้าหม้อใบนี้ถ้วยใบนี้มีรักษาใบดีๆนานๆก็อยู่นานๆและใช้ประโยชน์นานไม่จำเป็นจะซื้อมาบ่อยๆมันเป็นที่แล้วมันถึงคราวมันแล้วนะ มันแตกไป ถึงคราวมันจะแตกจริงๆก็จะให้มันแตก ถึงคราวมันยังไม่แตกก็รักษามันไว้ นี่เป็นต้นเรารักษามันก่อน นี่ เช่นนี้เราปฏิบัติตามโลกนี่ตามสังขารนี้มันก็รู้อย่างนั้นถ้าถึงที่สุดมันแล้วก็ไม่มีใครจะรักษาอะไรมันได้ เป็นไปตามสภาพอย่างนี้ นี่อันนี้เรียกว่า ถ้าเราคิดเช่นนี้ ไอ้ความหวาดหรือความสะรุ่งต่อความผิดทั้งหลายนั้น มีในใจของเราอยู่ก็เป็นเหตุให้จิตใจเราตื่นอยู่ เมื่อจิตใจเราตื่นอยู่ก็เรียกว่า มีความระลึกได้เป็นสติในตัวของเราระลึกได้อยู่ เมื่อระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวมันก็เกิดมาพร้อมกัน เมื่อมีสติมีสัมปชัญญะปัญญาก็วิ่งมา อยู่ในปัจจุบันว่าอันนี้ควรจะทำอย่างนั้นอันนั้นควรจะทำอย่างนี้ในเมื่อปัจจุบันนี้ อย่างนี้มันก็ช่วยตัวของเราได้ ช่วยตัวของเราได้เป็นประโยชน์อัน อย่างเราที่จะต้องทำงาน ทุกอย่าง เราก็ต้องมีสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวอยู่เสมอว่า ถ้าทำอย่างนี้ลงไป เพราะการกระทำนี้มันเป็นเหตุก็ได้ การกระทำอย่างนี้ลงไปมันควรไหมควรถูกไหมอะไรไหม ชอบไหมอย่างนี้ ยกตัวอย่างเช่นคนหลงนะ คนขี้เหล้า กินเหล้ามาตอนเย็นเมานอนไปทั้งคืนตอนเช้ามาก็ยังเมาอยู่ ก็นึกเดือดไปแก้มันอีกสักทีหนึ่ง เนี่ย นะคือไปดื่มเหล้าอีกแก้มัน อย่างนี้ ทั้งที่ว่าทางเขาคิดผิดอย่างนั้นเขาก็นึกว่ามันถูก อาตมาเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้มันถูกกระบองเขายังช้ำอยู่ ตอนเช้ามาแก้อีกเป็นไง เอากระบองช้ำก็ไปกินมันช้ำเนี่ย ไม่ยอมกันนะ เนี่ย อันนี้นะมันมีความคิดเช่นนี้ก็เรียกว่าแก้มัน ไอ้ความคิดเช่นนี้ก็เรียกว่ามันมีสติอยู่ มันมีสติอยู่แต่มีสัมปชัญญะอยู่ใช่ไหมปัญญาไม่มีความเห็นมันไม่ถูกต้อง ฉะนั้นคนจึงหลงผิดไป หลงถูกนั่นว่ามันผิดหลงผิดนั่นว่ามันถูกไปอย่างนี้ อันนี้ถ้าหากว่าเราเห็นโทษสิ่งทั้งหลายเหล่านี้แล้วนะมีความละอาย เมื่อมีความละอายเท่าไรก็มีความระวังเท่านั้น เมื่อมีความกลัวเท่าไรก็มีความระวังเท่านั้นไม่ประมาท อย่างจะมาว่าเมื่อกี้นี่เอางูเห่ามาปล่อยไปสิ ในกรงขังนั่นเดียวกันเราอ่ะขังอยู่นั่นเราก็นั่งงูเห่าก็เรื่อยอยู่นั่น สักตัวสองตัวให้มันวนอยู่นั่นแหละ เราก็แสนที่จะระวังนะ ถ้าเราลุก จุกจิกเวลางูเห่ามันจะแผ่พังพานก็ เราจะนั่งรับตาไว้ก็ไม่ดับอย่างนี้งูตัวนี้มันจะอยู่ตรงไหนมันจะทำอะไรที่มันจะมากัดเราอะไรเงี้ย นี่เรียกว่าเราเห็นความผิดอยู่เสมอก็มีสติอยู่และมีความรู้อยู่ทั้งนั้น ในกิจการงานของเราบางอย่างอย่างนี้ในการงานของเจ้าของเหมือนกันเรารู้รอบทั้งหลายอยู่อย่างนี้ ก็เรียกว่ามีสติอย่างนี้เมื่อมีสติและก็มีสัมปชัญญะ เมื่อมีสติสัมปชัญญะมันก็ไปช่วยเอาดึงเอาตัวปัญญามาพิจารณา ตัวปัญญาสติความระลึกได้ ระลึกแต่สัมปชัญญะมารู้เลยรู้ตัวเลยรู้ตัวเราทำอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เราคิดอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ เราพูดอะไรอยู่เดี๋ยวนี้ ก็เป็นเหตุปัญญามีความรู้ในเรื่องถูกหรือผิด ควรหรือไม่ควร ทั้งสติทั้งสัมปชัญญะทั้งปัญญาจะมารวมกลุ่มกันในอันเดียวกันนั้น สามารถที่แก้ปัญหาอันนั้นได้โดยทางที่ถูกต้อง อย่างนี้เรียกว่าการพินิจการพิจารณา แล้วก็ สติสัมปชัญญะนี้เมื่อพูดถึงการปฏิบัตินี้ มันก็เกี่ยวแก่การสงบ เกี่ยวแก่การสงบ สงบ นะจะเกิดขึ้นได้มันก็เกี่ยวแก่การปฏิบัติธรรมะ เป็นต้นว่าความผิดความถูก รวมแล้วก็เรียกว่าศีลสมาธิปัญญามันก็รวมมาตรงนี้ อาศัยการควบคุมเช่นนี้เมื่อเราเห็นอยู่ เมื่อมันมีความผิดอยู่แต่ว่า ไม่ถึงแก่จะเสียหายอะไรมากอย่างนี้ อย่างที่ไอ้ความสุขเกิดขึ้นมามันก็ดึงเราไป ไอ้ทุกข์ไอ้ความทุกข์เกิดขึ้นมามันก็ดึงเราไป ดึงไปในทางดีบ้างดึงไปในทางชั่วบ้างเราเป็นคนกลางอย่างนี้ทำยังไง บางทีก็วิ่งไปตามอันนี้บางทีก็วิ่งไปตามอันนั้นบางทีก็วิ่งไปตามสิ่งใดนั้นนี่ เลยเกิดยุ่งเกิดคิดมากเกิดประสาทมากอะไรต่างๆนานาหลายประการ มันเป็นธรรมดาของมัน แต่พระพุทธเจ้าตรัสสอนให้หยุด ให้หยุด การให้หยุดก็คือการทำจิตให้มันนิ่ง ฝึกจิตอันนี้ ฝึกจิตอันนี้ การทำสมาธิเป็นบางครั้ง ก่อนจะมีเวลาที่ต้องทำตอนเย็นตอนเช้าหรือที่ไหนมีโอกาส5 นาที 10 นาที 15 นาที กำหนดสมาธิเพื่ออบรมจิตให้มีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังแล้วมันมีความหยุด ถ้ามันมีความหยุดมันจะดูอารมณ์ได้ เมื่อดูอารมณ์ได้เป็นต้นมันจะรู้จักผิดรู้จักถูกรู้จักอารมณ์ มันจะเห็นชัดลงไปว่าอันนี้เป็นอารมณ์อันนี้เป็นจิต อันนี้เป็นกิเลสอันนี้เป็นจิตอันนี้เป็นอารมณ์มันจะแยกกันออกเป็นอย่าง ที่มีการมาว่าสุมใน สมองเราหลายๆอย่างนั้นมันคลี่คลายไปมันก็เหลือแต่อารมณ์หรือจิตอันนี้เป็นจิตอันนี้เป็นอารมณ์ ถ้าเราเห็นชัดเช่นนี้เราจะเห็นความที่อันนี้มันผิดอันนี้มันถูก เมื่อมันเป็นอยู่เช่นนี้เราจะเห็นอารมณ์หลายอย่าง ที่เราอยู่ในจุดอันนี้ อารมณ์นี้น่ะชอบให้เราวุ่น บางทีเรื่องจะไม่ควรจะวุ่นถ้าเราไม่มีปัญญามันก็วุ่น ถ้าเรามีปัญญาแล้วจิตที่มันควรจะวุ่นอารมณ์ที่ควรจะวุ่นมันก็บรรเทาลงไปเพราะแก่ตัวเรื่องมัน อันนี้สำหรับที่จะทำให้มีสติ ให้ควบคุมจิตของเรา ถ้าหากว่าเมื่ออะไรในการงานเขาจะมันเกิดขึ้นมาไอ้คนนั่นจะได้เสริญเราบ้างคนนี้นินทาเราบ้างอันนี้มีความเสียหายไปบ้างหลายๆอย่าง ยิ่งเป็นนายคนเรายิ่งแล้วกันเท่านั้นเนี่ย เดี๋ยวคนนั่นพูดอย่างนี้เดี๋ยวคนนี้พูดอย่างนั้น อย่างนี้ อันนี้ต้องอาศัยการหยุดดูอารมณ์ ช้าๆ พิจารณามันอยากเย็น บางทีไม่มีเรื่องอะไรมาก แต่เราคิดถูกอารมณ์เลยยุ่งเองของเราเลยนอนไม่ได้กินไม่ได้อะไรในวุ่น พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าให้รู้จักอารมณ์นี้ อารมณ์ดีบ้างอารมณ์ชั่วบ้างมันมายั่วยวนอยู่เสมอนั่นแหละไม่ได้ขาด ทีนี้เราก็ต้องเห็นอารมณ์ที่ว่ามันดีอารมณ์ที่ดีมากระทบเราก็เห็นว่าอันนี้มันไม่แน่ สำหรับให้มันคลี่คลายออกมา อย่าให้มีอุปทานมาก อารมณ์ชั่วมากระทบอันนี้มันก็ไม่แน่เหมือนกัน ทั้งดีทั้งชั่วทั้งสุขทั้งทุกข์นี้มันก็ไม่แน่ อะไรมันเกิดขึ้นมาแล้วอันนั้นมันก็ดับไป อย่างทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมานี่มันก็ดับไปเท่านั้นนะมันไม่อยู่หรอกมันทำไมมันจึงดับมันเกิดได้ต้องดับ สุขก็เหมือนกันถ้าสุขเกิดขึ้นมาแม้คนเรามันก็ชอบใจเหลือเกินอย่าไปยึดมันอันนี้เราก็บอกมันไม่แน่เหมือนกัน ดูไปไม่กี่วันมันก็หมดเหมือนกันไม่แน่เหมือนกัน วันนี้อันนี้มันก็สุขมันก็ไม่แน่ทุกข์มันก็ไม่แน่สิ่งที่ชอบใจก็ไม่แน่สิ่งที่ไม่ชอบใจมันก็ไม่แน่ สิ่งที่เรารักมันก็ไม่แน่สิ่งที่เราเกลียด มันก็ไม่แน่มันก็เป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่รู้เท่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราก็ไม่รู้จักการปล่อยวาง สุขก็มาแบกไว้ทุกข์ก็มาแบกไว้ ชอบใจก็เอามาแบกไว้ไม่ชอบใจก็เอามาแบกไว้มาแบกในนี้หมด ความเป็นจริงพระพุทธเจ้าให้ปล่อยวางว่าเห็นของทั้งหลายเหล่านี้มันไม่แน่ ดูสิ่งที่ไม่แน่นี้ด้วยความมีสติสัมปชัญญะด้วยปัญญาของเรามันก็เห็นทำตามเป็นจริงมัน อย่างคนอย่างเป็นนายคนเนี่ย ลูกน้องคนนี้มาฟ้องนายเป็นงั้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 น บางคนเนี่ยเขาใจลูกพุ่มแบบเอาเล่นงานมาเลยหน่อยเนี่ยอย่างนี้ ไอ้ความเป็นจริงคนหยุดจุดก่อนว่าเรื่องอันนั้นมันเป็นยังไง มันถูกต้องไหมอะไรดังนี้ให้มันคลี่คลายออกเงี้ย เคยมีอย่างนี้ ให้รู้เหตุผลจะค่อยๆว่ากันไปอย่าวูบวีบเลยทีเดียวนี่เรียกว่าเรามีสติอยู่ จะจัดการจะทำการงานอันกรุณา